สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านเราครับ ร้าน M AUTOCAR ครับ ร้านที่มีรถเก๋งขายเป็นจำนวนมากนะครับ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ Toyota Corolla Altis อยู่คุณมารับชมถูกช่องแล้วครับ เพราะว่าร้าน M AUTOCAR หนึ่งปีเราจำหน่ายเจ้าตัว Toyota Corolla Altis เป็นร้อยๆคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมมีรถคัดพิเศษเกรด A นะครับ รถที่ไม่ว่าคุณจะมีตังก็ไม่สามารถซื้อขับขี่ได้นะครับ เพราะว่าคันนี้คือ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นตัว V ครับ เป็นตัวท็อปสุดตัวหายากเลยนะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Corolla Altis เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ยังไม่รู้จักวันนี้จะได้รู้จักกันแล้วนะครับ เพราะว่า Toyota Corolla Altis เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ออกป้ายแดงล้านต้นๆเลยนะครับ วันนี้มาจำหน่ายเพียงราคาไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ เหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาจริงด้วยนะครับ มารับชมกันครับว่าเจ้าตัว Toyota Corolla Altis คันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ รถได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ สีสันโดยรวมเป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานนะครับ เทาอมฟ้านะครับ เทาอมฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกบอกราคากันท้ายคลิปกันนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ คันนี้เป็นตัว V นะครับ ตัว V จะเป็นถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ท่านจะพบเห็นได้จำนวนน้อยมากๆเลยครับ เพราะว่าตอนออกป้ายแดงเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ราคาล้านต้นๆนะครับ ราคาเทียบเท่ากับ Camry เลยนะครับ ราคาเทียบเท่ากับ Camry เลยนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis นะครับ จำหน่ายด้วยกันเครื่อง เครื่อง สาม ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ครับ และ หนึ่งจุดแปด และ สองจุดศูนย์ ครับ สองจุดศูนย์ ผมบอกเลยเดินทางไกลมันมากๆนะครับ อัตราการกินน้ำมันไม่ต่างกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เลยนะครับ แต่กำลังเครื่องแน่นอนครับ กำลังเครื่องดีมากๆนะครับ คันนี้นะครับภายในเป็นสีดำนะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบหล่อๆอย่างนี้เลยนะ เป็นแบบหล่อๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังก่อนนะครับ พามาดูด้านหลังก่อนเนาะ แล้วเราจะกลับมาดูด้านหน้ากันอีกทีครับ ตัวด้านหลังนะครับเป็น เป็นภายในเป็นสีดำนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ มีที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้มีที่วางแก้วนะ ที่วางแก้วด้านหลังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เหมือนด้านตัวตัวในส่วนของตัวด้านหลังเหมือนไม่เคยมีคนนั่งเลยนะครับ มี มีม่านมีม่านแบบดึงนะ มีม่านแบบดึงให้นะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ ใส่เข้าใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ภายใน สองจุดศูนย์ ตกแต่งเป็นสีดำล้วนนะครับ ตกแต่งเป็นสีดำล้วนประมาณนี้นะ มาครับ เดี๋ยวเราผมพาไปดูด้านหน้าอีกทีนึงครับ ตัวด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะ ตัวเบาะเป็นแบบแบบไฟฟ้านะอ่าระบบไฟฟ้าต่างๆ สามารถใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้าศูนย์บริการชั้นนำอย่าง Toyota และ B-Quik ตลอดระยะทางนะครับ ตลอดตลอดระยะทางนะครับ รถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ ว่าวิ่งมาเท่าไหร่ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง สองแสนเก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ตกปีเฉลี่ยไม่ถึง สองหมื่น กิโลนะ ตกปีเฉลี่ยไม่ถึง สองหมื่น กิโลนะครับ มาดูกันครับว่า สองจุดศูนย์ ให้อะไรมาบ้างครับ สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นระบบเกียร์มือได้ด้วยนะ เป็นแบบเกียร์มือนะ กดเนี่ยเขาเรียกว่า Metal Shift นะ Metal Shift แล้วก็มีระบบ Cruise Control ให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ยังไม่เข้าใจระบบ Cruise Control นะครับ ระบบคุ Cruise Control นะครับ ระบบ Cruise Control นะครับ คือระบบควบคุมความเร็วนะครับ ท่านสามารถ เลือกได้เลยว่าท่านจะวิ่งเท่าไหร่ และท่านสามารถยกขาขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็รถจะวิ่งได้เองอัตโนมัตินะท่านท่านเพียงเหยียบเบรกเท่านั้นนะครับ ท่านเพียงเหยียบเหยียบเบรกเท่านั้นนะครับ แอร์แบ็กฝั่งคนขับ แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งครับ ระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลครับ ระบบเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดอย่างนี้นะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ลายไม้เดิมๆจากโรงงานนะ เพื่อนๆ เอฟ ซี อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่า พบเห็นได้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ กุญแจมีมาให้ทั้งหมดสองดอกนะครับเป็นกุญแจ keyless นะเป็นกุญแจ keyless นะครับเป็นปุ่มแบบสตาร์ทมืออย่างนี้นะ อ่าเป็นสตาร์ทมืออย่างนี้นะ เพียงเหยียบเบรกแล้วก็นี่ก็สตาร์ทอีกทีก็อ่าสตาร์ทได้เลยนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังก่อน ด้านหลังก็ดูกว้างขวางนะครับด้านหลังดูสะอาดสะอ้านนะครับรถใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับด้วยนะครับคันนี้ครับ อ่าไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมๆนะครับไฟท้ายเป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับมาดูยางหลุมอะไหล่กันครับ หลุมอะไหล่ยางหลุมอะไหล่ต่างๆสวยงามมากๆนะครับไม่เคยเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับรอยกาวเดิมโรงงานเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ อืมยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นถนนนะครับเป็นยางอะไหล่เดิมๆจากโรงงานนะครับอ่าทางนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันครับ เราไปฟังเสียงเครื่องกันครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันครับ เสียงเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับเครื่องเดินทางไกลหายห่วงแน่นอนครับ ยางแท่นเครื่องไม่มีสั่นเลยนะตัวนี้ครับยางแท่นเครื่องไม่มีสั่นเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับ รถได้เป็นเดิมๆนะครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับมีโลโก้ Toyota ทางด้านนี้นะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับไม่เคยแตะหน้านะครับคานเดิมๆนะครับคานเดิมๆนะ คานเดิมๆนะอ่าคานเดิมๆนะครับ ตัวไฟหน้าเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานทั้งสองข้างเลยนะครับ อ่าอาจจะมี รอยแตกตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้นะครับเจ้าของเดิมเพิ่ง service เปลี่ยนยางแท่นเครื่องมาด้วยนะครับใครได้ไปเอาไป เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ สาม แอล สาม อาร์ ครับอยู่ครบนะ สาม แอล สาม อาร์ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานครับ มาครับเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันครับ เรามาสรุปกันท้ายคลิปกันนะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว V คันนี้นะครับผมขายอยู่ในราคาเพียง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Toyota นะครับท่านมีเงินอย่างเดียวท่านไม่สามารถซื้อได้นะครับท่านลองไปเช็คในตลาดได้เลยครับว่ามีเหลืออีกกี่คันบ้างนะครับในในท้องตลาดและร้านค้าที่มีจำหน่ายนะครับแต่ตอนนี้มีที่ผมหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ รถจอดอยู่ศรีนครินทร์สมุทรปราการนะครับศรีนครินทร์ปากน้ำนะครับหรือติดต่อได้ที่เพจ M AUTOCAR ทางด้านนี้นะครับ อ่าหรือ Facebook ส่วนตัวนะครับ รถขายในราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ รถได้เดิมๆนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ รถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ รายงานกันตรงๆเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นตัว V นะครับ เลขไมล์ สามแสน กิโลนะครับ เจ้าของเดิมดูแล service ศูนย์บริการทุกระยะนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า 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 นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ